ようこそ。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผม JEDDOO อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ Razer มากๆเลยนะครับ ที่ส่งเมาส์มาให้ผมรีวิวกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัว Razer DeathAdder V สาม HyperSpeed ตัวนี้นี่เองครับผม มันก็คือตัวเดียวกับเจ้าตัว DeathAdder V สาม Pro นั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้จะมาเป็นในเรื่องของไซส์ที่มีขนาดเล็กลงนะครับ จับได้เข้ามือง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่จับเมาส์มือขวาไซส์ไปทางกลางไปทางเล็ก มาดูในเรื่องของสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว HyperSpeed ตัวนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาในเรื่องของน้ำหนักครับ น้ำหนักเจ้าตัวนี้เขาก็บอกไว้ว่ามันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า กรัม แล้วก็เจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ เป็นแบบว่าเป็น wireless นะครับ สามารถอยู่ได้นานถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ส่วนสวิตช์คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยครับ ก็จะเป็น Razer Optical นะครับ เป็นสวิตช์ Gen สาม นั่นเองครับ เซนเซอร์ครับ เซนเซอร์ก็จะเป็นตัว Razer Focus X ยี่สิบหก เค Optical Sensor ก็จะไม่ใช่ตัวเซนเซอร์ที่เป็นรุ่นท็อปสุดของ Razer นะครับ แล้วก็ในส่วนของสายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายของ Razer ที่เขาให้มากับเราเลยนะครับ ที่แถมมาในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสายที่ไม่ได้เป็นสายถักนะครับ เป็นสายยางฮะ แล้วก็ต่อเข้ากับ dongle นะครับ แล้วตรงปลาย dongle อีกทีหนึ่งก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ตัวนี้ run polling rate ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ ถ้าอยากให้มันอัพไปถึง สี่พัน เฮิรตซ์หรือว่า แปดพัน เฮิรตซ์ก็ต้องซื้อเป็น dongle แยกอีกทีหนึ่งนะครับ หน้าตา dongle ก็จะคล้ายๆกับตัวเอ่อ Viper V สาม Pro ตัวนี้นะครับเออหน้าตามจะคล้ายๆกัน แต่ว่าทีนี้คือผมไม่ได้ มีเจ้าตัวส่งสัญญาณ โฟร์ เค หรือว่า แปด เค นะครับ วันนี้ก็จะมีแค่ หนึ่ง เค เท่านั้นนะครับผม ในเรื่องของเอ่อผิวสัมผัสนะครับ ก็จะให้ความ smooth นะครับ ไม่ได้สากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ลื่นจนเกินไป ประมาณนี้ลืมตรงไหนอีกหรือเปล่า อ่ะ มี scroll เมาส์นะครับผม scroll เมาส์ก็ใช้แล้วรู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นขั้นเยอะขนาดนั้น เออ ในเรื่องของความรู้สึกเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีหนึ่ง สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ อ่ะ ในเรื่องของ feet เมาส์ก็จะมาในแผ่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทุกคน นี่เป็นแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปพูดในเรื่องของความรู้สึกตอนใช้งานจริงกันบ้างครับว่าเป็นยังไง มาในเรื่องของ feel การใช้งานจริงๆเลยนะ สำหรับการจับเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่เราวางมือได้แบบสบายมาก เออ มันจะมีความเป็น ergonomic ไง เวลาจับเมาส์ วางมือลงไปบนเมาส์เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกว่าเราไม่ได้ฝืนธรรมชาติมากขนาดนั้นเออสำหรับคนที่ชอบเมาส์มือขวาค่อนข้างที่จะเหมาะนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัว วี สาม Pro ของ DeathAdder เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่พอมาจับเป็นตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะกระชับมือสำหรับคนที่จับ claw grip นะครับผมก็ดีนะ palm grip ก็โอเคแต่ว่า fingertip กับเมาส์มือขวาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เข้ากันสักเท่าไหร่นะสำหรับการที่ผมได้ลองจับเนี่ยเออก็เหมาะกับคนที่จับ palm grip แล้วก็เอ่อ claw grip มากกว่าครับ fingertip นี่ ผมว่าไม่ไม่ได้เลยอะรูปทรงผิวสัมผัสตอนเล่นจริงเวลาเหงื่อออกเยอะรู้สึกว่าลื่นๆหน่อยลื่นๆหน่อยแต่อาจจะไม่ได้ลื่นขนาดนั้นถ้ามี grip tape ติดก็โอเคครับหรือว่ามีผ้าเอาไว้เช็ดเหงื่อที่มือก็ใช้ได้ปกติครับไม่ได้มีปัญหาสำหรับใครที่เหงื่อออกเยอะก็ขยันเช็ดหน่อยตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเออผ่านไปในเรื่องของ scroll เมาส์นะครับความรู้สึกตอนใช้งานจริงรู้สึกว่ามัน smooth ดีครับแล้วก็เป็นขั้นแต่เป็นขั้นแบบนิ่มๆนะคลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์นะครับก็ให้ความรู้สึกแบบกดลงไปแล้วมันมันเด้งสู้มือแล้วก็มันต้องออกแรงกดหน่อยหนึ่งมันจะไม่ได้นิ่มจนลั่นเกินไปในส่วนของตรงนี้ถือว่าชอบครับเวลากดก็ให้ความรู้สึกที่มันเลยทีเดียวนี่ฟังเสียง นี่คลิกซ้ายนะ นี่คลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวา มันครับเออเสียงมันมันดิเมาส์ข้างนะครับเมาส์ข้างผมรู้สึกค่อนข้างจะนิ่มๆนะเออจะนิ่มๆแต่ว่าไม่ได้นิ่มขนาดนั้นครับก็มีความแข็งอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่เท่าเจ้าตัวสวิตช์คลิกซ้ายกับคลิกขวานะครับในส่วนของเมาส์ข้างมาดูในเรื่องของ feet เมาส์กันบ้างครับ feet เมาส์ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นแบบแผ่นใหญ่นะครับถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยมันจะเป็นอันเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เยอะขนาดนี้เออตรงนี้ก็จะมีความที่เป็นแรงเสียดทานกับแผ่นรองเมาส์เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้เยอะกว่า feet เมาส์เยอะมันก็ยิ่งรู้สึกว่ามันจะ smooth มากขึ้นซึ่งผมก็ชอบแบบแผ่นใหญ่ๆมากกว่านะถ้าเป็นแผ่นเล็กๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแรงเสียดทานมันน้อยเนี่ยเวลาเราสะบัดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเลยหรือว่าอาจจะไปไกลนิดนึงเป็นแผ่นใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีแรงเสียดทานที่มันเยอะกว่าเวลาสะบัดก็อาจจะคุมเมาส์ได้ดีกว่าสำหรับเจ้าเซนเซอร์ตัว Hyper Speed เนี่ยครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเซนเซอร์ที่เป็นตัวท็อปของทางแบรนด์ Razer ก็จริงแต่เวลาที่เราเล่นมันให้ feel ความรู้สึกที่ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเจ้าตัวเซนเซอร์ท็อปมากขนาดนั้นแต่ความรู้สึกที่มันต่างกันจริงๆก็คือในเรื่องของรูปทรงเมาส์มากกว่าก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปว่าในเรื่องของเซนเซอร์เอ่อเวลาเมาส์ที่มันผลิตออกมาในช่วงแบบใหม่ๆหรือว่ารุ่นใหม่ๆพวกเนี้ยเซนเซอร์อ่ะคือมันเทียบใกล้เคียงกันได้หมดแทบทุกตัวอยู่แล้วพวกตัวท็อปๆอ่ะแต่ว่าการที่เราจะใช้เมาส์อันนั้นได้ดีหรือว่าเหมาะสมไหมอันเนี้ยมันอยู่กับที่ทรงเมาส์และในส่วนของตัวเนี้ยมันก็จะเป็นมือขวาที่เป็นตัว mini size ลงมาจากเจ้าตัว DeathAdder วี สาม Pro นะเออตัวนี้ก็จะเป็น Hyper Speed ที่ไซส์เล็กลงมาทำให้ เราสามารถจับได้กระชับมือมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยบางทีผม มือไซส์ยี่สิบกว้างสิบเนี่ยเวลาไปจับไอ้เจ้าตัวเก่าอ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันยังใหญ่ไปหน่อยพอมาเป็นตัวเนี้ยมันก็เออมันก็กระชับมือมันมันรู้สึกว่ามันเข้ามือดีในเรื่องของเซนเซอร์เนี่ยก็แทบไม่ต่างกันนะครับสำหรับเจ้าตัวท็อปกับเจ้าตัวที่ไม่ท็อปแต่ว่าไปเล่นจริง feel ไม่ต่างกันเลยครับอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยว่าชอบจับเมาส์แบบเป็นเมาส์ทรงมือขวาไหมหรือว่าจะเป็นทรงแบบ balance ดีอะไรประมาณนี้นะทุกคนอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว วี สาม HyperSpeed ของ DeathAdder กันบ้างนะครับผมในส่วนของ Performance ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีแค่ปรับ ดี พี ไอ แล้วก็ปรับ Hertz นะครับในส่วนที่น่าสนใจจริงๆก็จะเป็นในส่วน Advanced นั่นเองครับในส่วนของ Advanced เนี่ยมันก็จะมีหัวข้อ Dynamic Sensitivity มา หนึ่ง หัวข้อ แล้วอันที่ สอง ก็จะเป็น Rotation ในส่วนของหัวข้อ Dynamic Sensitivity เนี่ยครับมันก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับโปรแกรม Raw Excel นั่นเองครับวิธีการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือง่ายๆเลยว่าการเร่ง ดี พี ไอ ในชั่วขณะหนึ่งนั่นเองครับก็คือสมมุติว่าผมเปิดเกมผมเอาตัวละครเข้าเกมกับสมมติเมาส์ผมอยู่ตรงกลางแผ่นรองเมาส์ผมเลื่อนไปทางขวาเพื่อให้มันสุดแผ่นรองเมาส์เนี่ยตัวละครสามารถหมุนกลับหลังได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมในส่วนของธรรมดานะที่เราไม่ได้เปิด Dynamic นะครับเราจะสามารถหันได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่านั้นอันนี้คือสมมุติให้ฟังนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิด Dynamic Sensitivity เนี่ยและเราลากเมาส์ด้วยความไวปุ๊บจากหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยมันจะสามารถหันไปได้สามร้อยหกสิบองศาเลยหรืออาจจะมากกว่านั้นก็อยู่ที่การตั้งค่าของท่านผู้ชมนะครับในส่วนของ Dynamic เนี่ยครับมันก็จะทำงานในเรื่องของการที่เราลากเมาส์ไวๆนะครับพอความไวมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปเร่ง ดี พี ไอ ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลากเมาส์ไปได้ไกลกว่าเดิมแต่ว่าในระยะทางที่มันเท่ากันเออประมาณนั้นและถามว่าใครที่เหมาะสมที่จะเปิด option นี้หรือว่าใครที่ต้องการที่จะใช้ option นี้ก็คือเวลาเราเล่นเกม เอฟ พี เอส เนี่ยครับหากคุณเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้าคุณอยากได้ความไวในการหลบแฟลชหรือว่าหันกลับไปยิงศัตรูที่มันอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วคุณเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้าแล้วคุณหันไม่ทันเนี่ยคุณก็สามารถเปิด option นี้ได้นะครับจากที่เราจะสามารถหันได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบพอเราเปิด Dynamic ปุ๊บเราสามารถหันไปได้แม่งสามร้อยหกสิบเลยเออมันก็อยู่ที่การตั้งค่าเรานะมันก็จะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าการหันเนี่ยมันจะต้องใช้ความไวของมือเราด้วยเวลาสะบัดฟึบเนี่ยแต่ถ้าเราหันแบบช้าๆเห็นไหมครับเส้นกราฟมันก็ไม่ขึ้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นเวลาหันเนี่ยมันก็ต้องไวๆด้วยนี่ประมาณนี้อ่าต้องต้องออกแรงสะบัดนิดนึงนะมันถึงจะทำงานได้เต็มที่ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของไอ้เจ้าตัว rotation เนี่ยครับก็จะทำงานอารมณ์ประมาณว่าอันนี้คือเมาส์ที่ปกติเลยวางเมาส์แบบปกติตรงๆนะครับตามรูปเลยครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเล่นเมาส์เอียงๆแบบเนี้ยจับเมาส์เอียงๆอย่างเงี้ยเออท่านผู้ชมเป็นคนที่จับเมาส์เอียงๆอย่างนี้ แล้วเวลาลากอะรู้สึกว่ามันไม่ตรงเห็นไหมเออแต่ถ้าสมมติว่าผมปรับให้เมาส์มันเอียงประมาณเนี้ย บนแผ่นรองเมาส์อะเวลาผมเนี่ยเห็นปะ เวลาผมลากเงี้ย เออมันก็จะตรงแหละแต่ถ้าผมลากแบบเมื่อกี้ เห็นไหม <laughs> คือมันไม่ตรงเว้ยถ้าผมจับแบบเมื่อกี้เออ แต่เอาจริงๆอ่ะมันมันก็อาจจะช่วยช่วยได้บ้างสำหรับคนที่อยากจะลองมาเปิดใช้มันนะแต่เอาจริงๆผมว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะชินกับการที่ไม่ได้เปิดมันมากกว่านะทุกคนในส่วนของเจ้าตัวหัวข้อ rotation ตัวนี้นะก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของ DeathAdder V สาม HyperSpeed ตัวนี้นี่เองค่าตัวของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปหาตำหาใช้กันก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์สั่งซื้อหรือว่าช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าเมาส์ตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิว gaming gear อะไรกันต่อก็ขอให้ติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับเจ้าตัว Razer DeathAdder V สาม HyperSpeed ตัวนี้อย่าลืมนะครับไปหาตามกันได้ถ้าใครสนใจไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมเก้าอี้ครับจุ๊บๆ